สวัสดีผู้ที่เข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตรวิชาชีพช่างสิบหมู่ สาขาช่างเขียนไทย แดน 5 เรือนจำพิเศษธนบุรีทุกท่านครับ ครั้งนี้ ก็เช่นเคยครูก็ต้องทวงการบ้านอีกเหมือนเดิมนะครับว่าไปฝึกกันมาบ้างหรือยังแล้วก็คล่องบ้างหรือยังเพราะว่า ตอนนี้เริ่มเข้มข้นขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าเริ่มที่จะมีแบบ ที่สาธิตไปแล้วก็แบบตัวอย่างไปให้ฝึกเขียนนะครับตามตัวอย่างที่ให้คัดลอกเลยนะครับแต่รู้สึกว่าถ้าที่ครู ทำความเข้าใจทุกครั้งนะครับที่ครูได้บรรยายไปแล้วครูก็มาพิจารณาดูแต่ละครั้งครูคิดว่า3 ครั้งที่ผ่านมานะครับเริ่มยากและครั้งนี้ก็ยากขึ้นนะครับคำว่ายากขึ้นหมายถึงว่าถ้าผ่านกระบวนการที่ฝึกมาแล้วเนี่ยก็จะไม่ยาก แต่ถ้าไม่ได้ฝึกมาเลยไม่ได้ อะไรฝึกเขียนลองมืออะไรมานะครับมันก็ค่อนข้างที่จะ ลำบากนิดนึงแต่ยังไงก็ต้องทำความเข้าใจนะครับเพราะอย่างน้อยๆเนี่ยก็จะได้คล่องขึ้น เพราะว่าครั้งนี้มันก็ ยุ่งยากขึ้นอีกเพราะว่าเป็นนะฮะกระหนกเปลวเครือเถาที่ครูจะให้ไปมันจะมี นกคาบนะฮะมีตัวคาบหลายหลายตัวเลยนะครับก็เพราะลายประดิษฐ์เหล่านี้แหละครับมันจะมีเสน่ห์แต่ว่าถ้าคุณทำได้ ดีแล้วเนี่ยต่อไปมันก็จะพิ้วแล้วก็จะมีคุณค่าแล้วก็จะสวยงามขึ้นแล้วการที่จะ เขียนนะครับครูก็พยายามที่จะหาวิธีที่ง่ายที่สุดในเรื่องของการแบ่งสัดส่วนของโครงสร้าง นะฮะแล้วก็ครูก็จะแนะเรื่อยๆว่า ควรจะอยู่ตรงไหนนะครับอันนี้คือจะมีตารางไปให้นะครับมีแพทเทิร์นไปให้เลยนะครับมัน20 เซนนะฮะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอย่างคือด้านละ20 20นะฮะแล้วแบ่งมาเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ได้สี่รูปนะฮะก็เรียงกันอยู่นะครับเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสครูก็แบ่งไว้ให้แล้วก็น่าจะ คือละเอียดมากๆแล้วครูให้ไปแล้วก็เพียงแต่ว่าคุณก็พยายาม นะฮะลอกลายให้ตรงล็อกที่ครูให้ไว้แล้วครูก็พยายามที่จะค้าล่างโครงสร้างของเถานะฮะเถาไอ้ อะไรกนกเปลวนะฮะว่าเขาจะขึ้นยังไงมีคาบยังไงมาแต่ครูไม่ได้ลงตัวนกคาบไปให้แต่ครูจะลงลายเส้นให้คุณแกะไปฮะแกะนะครับแกะทีละอย่างละอย่างไปแล้วก็ค่อยๆทำความเข้าใจไปแล้วก็จะเข้าใจมากขึ้นแต่ตอนนี้เป็นสิ่งที่อาจจะต้อง ลำบากใจนิดนึงคือมันมือจะไม่ได้ไปแล้วก็ ความคิดของเราด้วยแล้วก็ เรื่องของความเข้าใจในตัวของกนกเถากนกนะครับว่าเขาจะไปยังไงนกคาบมีลีลายังไงนะแต่ครูก็จะให้แกะตามนี้ไปเลยตามที่ตัวอย่างที่ให้ไปนะครับหวังว่าคงจะ ง่ายขึ้นนะครับแต่ขอให้ฝึกถ้ายากยังไงก็ต้องฝึกนะครับเพราะว่า อีกไม่กี่ครั้งแล้วก็เดี๋ยวจะได้ลงของจริงนะครับครั้งนี้ก็ อีกไม่กี่ครั้งนะเดี๋ยวก็จะให้ถมลายนะครับแต่ตอนนี้ให้เรียนเส้นอย่างนี้ไปก่อนนะครับก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวดูสาธิตนะครับ ต่อไป นะเชิญชมนะครับการสาธิตนะครับครูก็จะ ทำตารางให้นะครับ อันนี้คือสัดส่วนโครงสร้างของกนกเปลวเครือเถานะครับก็จะมีนกคาบนะครับก็ให้คุณเนี่ยสร้างนะครับเพราะอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับแต่ครูจะเอามาครึ่งหนึ่งเพื่อครึ่งหนึ่งเดี๋ยวคุณก็สามารถจะลอกด้านนี้พลิกไปด้านหนึ่งได้นะครับเขาขอให้เสร็จด้านนี้นะครับก็คือทุกด้านเนี่ยมัน10 เซนนะครับแล้วครูก็จะแบ่งตัวที่เป็นนะฮะตัวหน้าสิงเนี่ยครับนะหน้าสิงเนี่ยฮะหน้าการอะไรเนี่ยครับเนี่ยตรงนี้นี่คือแบ่งนะครับไว้เรียบร้อยแล้วว่าเท่าไหร่สัดส่วนเท่าไหร่นะฮะจากตรงนี้มาตรงนี้เท่าไหร่คุณก็ทำตารางแบบตรงนี้เลยนะฮะทำแพทเทิร์นเนี่ยตรงนี้ได้เลยนะครับเอาไป ทำก็ทำได้หลายอันนะครับแล้วก็ลองดูนะครับ เนี่ยสัดส่วนก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับวัดมาจากตรงนี้เท่าไหร่ครูก็กำหนดไว้ให้แล้วนะครับ ตรงนี้มาถึงตรงนี้เท่าไหร่ครูก็กำหนดไว้แล้วตรงนี้มาถึงตรงนี้เท่าไหร่ครูก็กำหนดไว้แล้วนะครับแล้วตรงนี้มาถึงตรงนี้ครูก็กำหนดไว้แล้วว่าเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็จะบอกไว้ให้นะแล้วก็ตรงนี้ฟางเท่าไหร่นะครับอย่างละ2 นิ้วครึ่งนี่คือไอ้2 เซนครึ่งก็เป็น5 เซนนะฮะวัดมานะครับตรงนี้ด้านละ10หมดนะครับอันนี้ก็เป็น โครงสร้างที่คุณต้องสร้างนะครับสร้างด้วยไม้บรรทัดนะครับอย่าไปร่างด้วยมือเพราะว่ามันเป๊ะแล้วครับตอนนี้คือต้องสี่เหลี่ยมเป๊ะแล้วก็อะไรทุกอย่างต้องเป๊ะหมดนะครับ ก็ได้โครงสร้างไปแล้วนะได้โครงสร้างของสี่เหลี่ยมคราวนี้ไปดูโครงสร้างที่เขาจะวิ่งเครือเถานะครับของกระหนกเปลวนะครับเขาจะไปทางไหนเครือเขาจะไปตรงไหนอะไรยังไงเดี๋ยวครูก็จะชี้แจงให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับก็โครงสร้างเพราะว่าถ้าครูสร้างให้ครูไปก็คงจะอีกนานเลยกว่าจะเสร็จครูก็พยายามค่อยๆร่างไปนะครับเมื่อกี้ตรงนี้เลยตรงหน้าตรงนี้นะครับก็คืออยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยนี่คือเนี่ยตรงนี้ แล้วครูก็พยายามที่จะลากให้ดูก่อนนะฮะล่างว่าตรงนี้คือหน้าการนะครับเนี่ยแล้วก็จะออกตรงไหนนะฮะตรงไหนมาก็ล่างไปนะครูก็จะออกไว้ให้เพราะจริงๆแล้วเดี๋ยวก็จะเห็นของจริงของจริงครูก็จะแนบให้ไปอีกนะครับว่าคุณก็ต้องคัดลอกตามนี้แล้วก็กำหนดว่าตัวของนกคาบอยู่ตรงไหนช่วงไหนบ้างที่มีนกคาบนะครับแล้วก็จะแตกลายนะอย่างที่ให้ไปคราวที่แล้วให้ดูว่านกคาบเนี่ยเวลาเขา แตกลายไปนะแตกเถาไปเนี่ย3เถานะฮะ2เถา3เถาครูก็ให้ตัวอย่างไปแล้วเมื่อรู้สึกจะเป็นครั้งที่แล้วมั้งครับนะฮะครั้งนี้ครูก็ คิดว่าทุกคนเนี่ยนะฮะ ไม่ต้องสาธิตให้ดูแล้วเพราะว่าถ้าสาธิตให้ดูบ่อยๆเนี่ยฮะก็จะชินคราวนี้คุณต้องหัดสร้างและสร้างคือสร้างเองแต่โครงสร้างคุณจะให้ไปเพราะว่าโครงสร้างเนี่ยฝ่าจะได้อย่างนี้ก็ยากนะฝ่าจะแกะแต่ละอย่างนะแต่ละเถาเนี่ย ครูก็จะล่างเถานี้ไปก่อนให้ดูว่าเป็นแบบนี้แล้วคุณก็ไปทำลายๆแบบนี้นะฮะแล้วค่อยๆค่อยๆแกะไปทีละเส้นนะครับ เส้นนี้อาจจะไม่นิ่งและไม่แน่นอนนะครับเพราะว่าเวลาเราลงลายจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะ อ่อนช้อยกว่านี้แล้ว ก็ไปได้สวยกว่านี้นะครับแต่ว่าตรงนี้เพียงคร่าวๆก่อนว่าในช่วงแต่ละเส้นแต่ละเส้นเนี่ยเขาเถาเนี่ยเขาจะมีลีลาไปอย่างไรแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆขึ้นกาบนะฮะแล้วก็ขึ้นตัวเถาแล้วก็จะมีนกคาบแล้วก็จะมีตัวกระหนกเปลว ก็อยู่ตามนะฮะที่ปลายเถาก็อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่ครูเนี่ยอยากจะให้คุณเนี่ยเห็นก่อนว่าร่างอย่างเงี้ยไปอย่างไรนะถ้าครูไม่ให้ขึ้นแล้วครูก็ส่งแบบฝึกหัดให้คุณทำแล้วคุณไปลอกลายแล้วคุณก็ไม่รู้จะลอกตรงไหนเพราะไปไม่ถูกแต่นี้ครูก็เลยทำให้คร่าวๆขึ้นแล้วก็ค่อยๆกำหนดหาตัวนะฮะหาตัวเถานะครับตัวกาบแล้วก็นกคาบนะครับลองดูในนี้นะครับก็ ครูวันนี้ครูก็จะไม่ได้ อะไรได้พูดอะไรเยอะเพียงแต่ว่าก็ขอให้ฝึกกัน มากๆก็แล้วกันนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันก็ใกล้ ถึงเวลาที่เราจะใกล้ถมลายเข้าไปทุกทีแล้วนะครับเพราะว่า มันเหลือไม่กี่ครั้งที่ครูจะให้ส่งแบบขัดไปแล้วก็เดี๋ยวจะได้ลงภูกันอีกทีแล้วก็ถมลายดำนะจนฝ่าจะมีงานล่าสุดก็คือหมายถึงงานสุดท้ายสุดก็จะเป็นการถมทองนะฮะลงบนแผ่นทองแต่ตอนนี้คุณก็ต้องตระหนักถึงการที่ว่าค่อนข้างยากแล้วนะครับถึงวิธีที่ลำบากแล้วนะครับว่ากว่ามันจะขึ้นลายได้ค่อยๆแกะนะครับค่อยๆแกะไปนะฮะไม่ต้องรีบนะครับขอให้ทำความเข้าใจเมื่อเราเข้าใจแล้วว่า เถาเนี่ยเข้าไปอย่างไรลีลาเข้ามาอย่างไรและเกิดขึ้นอย่างไรและตายไปอย่างไรเลื้อยไปแบบไหนนะครับขอให้พิจารณาให้ถ่องแท้นะครับแล้วก็จะได้ อะไรฮะจะได้คล่องขึ้นแล้วก็จะมีลีลาของความงามที่เกิดไหวพลิ้วนะครับก็ขอขอบคุณนะครับก็ตั้งใจฟังแล้วก็ขอให้ตั้งใจฝึกด้วยนะครับสวัสดีครับ
오늘도 빨간 버스를 타요. 난 경기도에 살아요. 늘 금방 갈 수 있다 말하지만 썩 가깝지는 않아요. 그만큼 좋아서예요. 당연히 여기진 말아줄래요. 마법의 성과 늪은 아니지만 끝없는 산을 지나 논을 건너 자유로 안에 갇혀있는 게 아이러니해. 100만 년 서서 가는 건 이제 그러려니 해. 그대와 나의 기분처럼 종종 홍대와 여긴 날씨가 달라. 나를 위해 우산을 챙겨줘.